ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Infestation Survival Story นะครับ กับผมทศกัณฐ์แล้วก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว sniper อีกครั้งนะครับผมสำหรับปืน sniper ที่ผมหยิบมารีวิวในวันนี้คือปืน SVD นะครับผมก็สำหรับ SVD เนี่ยจัดว่าเป็นสไนเล็กนะครับผมเนื่องจากว่าคุณสมบัติของ SVD เนี่ยเมื่อไปเทียบกับ sniper ตัวอื่นเนี่ยจะไปเทียบเท่ากับพวกเขาไม่ได้เลยเพราะว่า SVD เนี่ยมันเป็นปืนที่มี damage ค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ก็ยังเป็น sniper นะคือด้วยรูปลักษณ์ของมันแล้วก็ลักษณะการยิงของมันเนี่ยมันก็ยังเป็น sniper นะคือเอาเป็นว่ามันคือ sniper กระบอกนึงนี่แหละแต่ว่าสาเหตุที่ทำไมปืนกระบอกนี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมเพราะว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันมี damage ที่ต่ำเมื่อเทียบกับ sniper ตัวอื่นซึ่งมันมี damage อยู่แค่ประมาณเจ็ดสิบกว่าๆเท่านั้นเองนะแล้วถ้ายิงเข้าไปที่ลำตัวเนี่ย damage มันไม่ถึงเจ็ดสิบด้วยซ้ำมันก็ประมาณห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบด้วยซ้ำนะครับผมแต่ SVD เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสาเหตุอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่แบบคนจะไม่ค่อยหยิบมาใช้กันเพราะว่ามันยิงหนึ่งนัดไม่ตายสองนัดก็แล้วก็ยังไม่ตายสามนัดนะฮะอาจจะตายนะถ้าศัตรูไม่ปั๊มยาเลยนะครับผม SVD เนี่ยเป็น sniper ที่ทำ damage ได้น้อยนะการยิงศัตรูเนี่ยแม้ว่าเราจะยิงเข้าหัวในระยะไกลเนี่ยไม่สามารถสังหารศัตรูได้ในหนึ่งนัดนะครับผมซึ่งแตกต่างกับ sniper ตัวอื่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไม SVD ถึงไม่รับไม่ได้รับความนิยมนะครับผม ในระยะ ในระยะแค่ใกล้ๆเนี่ย SVD เนี่ยยังพอหวังผลได้นะฮะแต่พอในระยะประมาณ สี่ร้อย หกร้อย ไปเนี่ย damage มันลดลดน้อยถอยถดลงไปเยอะพอสมควรนะทำให้ SVD เนี่ยไม่สามารถสังหารศัตรูได้ในจำนวนกระสุนแค่ไม่กี่นัดนะครับผม ก็ส่วนเรื่อง step การยิงสไตล์การยิงเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ SVD นะครับผมถึงแม้จะเป็นในระยะประชิดถ้าศัตรูใส่หมวก K-Style หรือหมวกที่มีการป้องกันของหัวเนี่ยมีโอกาสการหัวแตกเนี่ยบางครั้ง SVD ไม่สามารถสังหารศัตรูได้แม้กระทั่งว่าในระยะประชิดขนาดนี้นะ แต่ถ้าหัวเปล่าๆเนี่ยยังไงก็แตกแน่นอนตายชัวร์ๆนะแต่ถ้าหัวแบบนี้บางทีไม่ตายนะเรามาดูกัน เนี่ยครับสังเกตว่าหมวกหลุดฮะแล้ว
อ่ะ
damage ที่ทำกับตัวละครเนี่ยก็ประมาณครึ่งตัวกว่าๆเท่านั้นเอง ดูอีกครั้ง
แม็กแม็กแม็ก
มียาปั๊มยายังฮะมียาบี
อ่าเลือดไม่ลดเลยครับ
ไม่ลดเหรอฮะเมื่อกี้ไม่ลดเหรอครับ
ไม่ลดเลยครับ
ใช่ครับกรณีที่โดนหมวกมันมันตกเนี่ยมันจะไม่ลด
ไม่ลดเลยสักนิด
อ๋อถ้าหมวกหลุดแสดงว่าไม่ลดเพราะว่าหมวกมันรับ damage ไปแล้วนะฮะเรามาดูกันใหม่นะฮะ
ต่อไปหมวกแตก
รอบนี้ผมลองเล็งเล็งตรงจุดที่ไม่ใช่หมวกดีกว่าผมลองเล็งบริเวณใบหน้าข้างๆดีกว่าอย่าขยับสิไอ้หนู อ้าว
เหมือนเดิมครับเข่า
หมวกไม่หลุดฮะทำ damage ไปครึ่งตัวกว่าๆทำ damage ไปครึ่งตัวกว่าทดสอบกันอีกครั้ง ในระยะประชิดอัดเข้าหน้าเลยดีกว่า บับ
เหมือนเดิมครับเข่า
เข่าครับคือ เอส วี เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงถูกจัดว่าเป็นสไนปากกระป๋องนะสไนระดับเกรดต่ำคือบางครั้งเนี่ยเรายิงเนี่ยเราไม่สามารถสังหารศัตรูได้ในนัดเดียวนะครับผมนอกจากว่ายิงเข้าหัว ยิงเข้าหัวนะลองถอดหมวกอ่ะเรามาลองถอดหมวกทดสอบกันดีกว่า อ่าถอดหมวกเลือดเต็มแล้วใช่ไหมฮะ
เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วเรามาดูกันว่าถ้าถอดหมวกจะไปสวรรค์หรือเปล่าพุ่งเรียบร้อยฮะไปสวรรค์ครับผม การันตีครับว่า เอส วี เนี่ยคือในระยะประชิดระยะ กลางๆประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าๆเนี่ยเริ่มไม่ตายแล้วคือถ้าต่ำกว่าสองร้อยตีเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยยิงหัวเนี่ยนัดเดียวตายแต่ถ้าเกินกว่านี้เนี่ยในระยะสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยยิงหัวเนี่ยไม่ตายแล้วนะฮะเพราะว่า SVD เนี่ยปืนตัวปืนด้วยตัวปืนที่มี power มันค่อนข้างต่ำนะครับผมอันนี้ผมใส่ Tactical Sniper Scope นะคือเป็นกล้องของตัวสไนตัวอื่นซึ่งไม่มีผลกับเรื่องของ damage ของตัวปืนนะไม่มีผลกันโอเคเดี๋ยวไปดูในระยะสองร้อย สี่ร้อย ก็หกร้อยกันบ้างนะครับผม SVD ในระยะสองร้อยนะครับผมสามารถสังหารศัตรูได้ในนัดเดียวถ้ายิงเข้าหัวนะฮะส่วนวิธีการยิงในระยะสองร้อยเราจะให้หัวของศัตรูเนี่ยอยู่ใต้สามเหลี่ยมนะคือลักษณะของกล้องมันจะไม่เหมือนกับกล้องตัวอื่นใต้สามเหลี่ยมแรกเลยนะฮะนิดเดียวใต้รางวัลนิดเดียวประมาณนี้นะครับผม
ว้าว ของเขาดีจริงๆ
ของเขาดีจริงๆใต้สามเหลี่ยมนิดนึงนะสังเกตว่าจะมีสามเหลี่ยมทั้งหมดสามอันนะครับผมเราใช้อันแรกแล้วก็หัวของศัตรูเนี่ยจะอยู่ข้างใต้นะประมาณแบบนิดนึงนะไปกอดีเพย์ดูในคลิปนะครับผม ดูกันต่อในระยะสี่ร้อยนะครับผมสำหรับในระยะสี่ร้อยเนี่ยที่ผมทดสอบกันดูนะสังเกตว่าช่วงเวลาไม่ไม่ตรงกันกับที่ผมยิงทีแรกก็คือว่าเราได้ลองยิงกันดูแล้วว่าระยะสี่ร้อยเนี่ยไม่สามารถสังหารศัตรูได้ในหนึ่งนัดนะครับผมคือ แม้ว่าจะยิงหัวก็ตามนะกระสุนมันทำ damage ได้ประมาณแค่ครึ่งตัวกว่าๆหรือครึ่งตัวนะ แต่เวลาเรายิงเนี่ยในระยะสี่ร้อยสังเกตว่าจะมีบั้งใช่ไหมฮะเราใช้บั้งเหมือนเดิมนะสังเกตว่าบั้งที่สองเอาเอาเป็นว่าเอาบั้งที่สองเนี่ยเล็งไปที่หำของศัตรูนะครับผมง่ายดีเนี่ยฮะ ประมาณเนี้ย
เนี่ยเข้าหน้าเต็มๆเลยฮะ
เข้าหน้าเต็มๆนะแล้ว damage รวมไปเท่าไหร่ครับ
ครึ่งตัวฮะ
ครึ่งตัวนะคือเวลาเราเล็งเนี่ยสังเกตว่าบั้งที่สองนะฮะเอาบั้งที่สองเนี่ยเล็งไปตรงระหว่างขาก็ได้ฮะเล็งไปตรงเฉียดโฉบหำประมาณนั้นน่ะ เล็งเสียดไปตรงหำโดนหน้าใช่ไหมฮะ
เอิ่มก็โดนอีกแล้วฮะ ใช่ฮะ
นะจะสังเกตได้ว่า
ก็ครึ่งตัวเหมือนเดิมฮะ
damage เนี่ยในระยะสามร้อยขึ้นไปอ่ะสี่ร้อยเนี่ยมันจะยิงสองนัดตายนะคือถ้าในระยะสองร้อยเนี่ยคือเราเรายังสามารถยิงหัวได้ได้สังหารศัตรูได้ในหนึ่งนัดนะ SVD เนี่ยกระสุนมัน damage สำหรับตัวปืนเนี่ย damage มันค่อนข้างเบานะมันเลยจัดเป็น sniper เกรดต่ำในระยะไกลเนี่ยยิงนัดเดียวไม่ตายนะ คือในกรณีที่จะยิงตายเนี่ยก็ต่อเมื่อศัตรูเนี่ยเลือดไม่เต็มนะเดี๋ยวไปดูในระยะหกร้อยกันว่ามีวิธีการเล็งยังไง
โอเคหกร้อยหกร้อยพอดีฮะ
ในระยะหกร้อย หกร้อยในระยะหกร้อยนะครับผม อืม สังเกตดูว่าเราจะใช้สามเหลี่ยมข้างล่างสุดของสามเหลี่ยมในการเล็งนะฮะ เอาหัวยังอยู่ตรงข้างล่างสุดของสามเหลี่ยม หรือง่ายๆคือเอาขีดที่สองขีดข้างล่างถัดลงมาเนี่ยเล็งประมาณนี้นะครับผม
โดนหัวเต็มๆครับอันนี้
โดนหัวเต็มๆนะ คือประมาณประมาณช่วงขีดที่สองเนี่ย แล้วก็หัวเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่า เดี๋ยวจะซูมให้ดูใน video ดีกว่านะ ผมอธิบายยากเหมือนกัน เพราะว่ากล้องมันไม่รู้จะเรียกว่ายังไง มันเป็นมุมเหลี่ยม คือลักษณะการยิงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าต่อให้เรายิงแม่นยังไงก็ตามในระยะขนาดนี้เนี่ย SVD ไม่สามารถสังหารศัตรูได้ในหนึ่งนัดนะ ถ้าศัตรูไม่เลือดน้อยจริงๆ หรือเลือดแบบไม่เต็มครึ่งตัวอย่างเงี้ย เออ SVD อาจจะมีโอกาสสังหารศัตรูได้ ในการยิงศัตรูไม่ว่ายังไงก็ตามนะ SVD ไม่สามารถสังหารศัตรูได้ถ้าศัตรูปั๊มยา ไม่ว่าคุณจะยิงในระยะไหนก็ตาม ยิงในระยะใกล้ศัตรูกดปั๊มยาปึ๊บเลือดแม่งเด้งขึ้นมาเกือบเต็ม SVD ยิง damage ทำได้เต็มที่ก็แค่เลยครึ่งตัวนิดๆ หรือครึ่งตัวกว่าๆนะครับผม ในทุกๆระยะนะ ยกเว้น สองร้อย เราเรายังสามารถสังหารศัตรูได้ในหนึ่งนัด ถ้าเรายิงที่หัวในระยะ สองร้อย นะครับผม ก็สำหรับคลิป SVD คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ก่อนจะล่ำลากันไปก็อย่าลืมฝากกลุ่มนะ กลุ่ม Infestation ตลาดปืน by ฟาตาทอส สำหรับใครที่จะหาซื้อ sniper ก็เข้ามาติดต่อได้ที่กลุ่มนะ ไปถามดูก่อนว่ามีเซต sniper ที่คุณต้องการหรือเปล่านะ บางทีของอาจจะหมดก็ได้นะ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้
มีเพียบเลย
มีเพียบเลย SVD มีเปล่า
ยกเว้น ยกเว้น ยกเว้นนี่ครับ ยกเว้น เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับ ตอนนี้ของขาด
เอ ดับเบิลยู มีไหมพี่
ไม่ขาย มีกระบอกเดียว
ไม่ขายด้วยนะโอ้มาดูกันว่าระยะ คือในระยะอย่างนี้เนี่ย เรายิงยังไงมันก็ไม่ตายฮะ อือไม่โดนด้วย อ๋อ ลืมไปไม่ใช่หกร้อย สี่ร้อย ประมาณนี้ โอ้โห หน้ากูนี่เทาเลยครับ ลากันเพียงเท่านี้ก่อนที่กูจะตายห่ากันไปนะฮะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ